สวัสดีครับ เพื่อน พามาเที่ยวอุโมงค์พาเข้าไปแล้วนะครับ หายใจไม่ออก รีบออกมา รีบออกมา อันตรายนะครับ ก็พาเข้าไปนิดหน่อย มันมืดนะครับ มองไม่เห็นไม่มีวิวหรอก นะครับ มาชมวิวข้างนอก นะครับ วิวทิวทัศน์อยู่ด้านนอก อัปเดตให้เพื่อนๆดู การสร้าง อุโมงค์รถไฟพะเยา ครับรถไฟรางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดู ครับเขาห้ามถ่ายรูปนะครับพอดีเราเป็นช่างสำรวจเราเข้าไปในที่มันหายใจไม่ออก ครับอากาศมันน้อย เพื่อนๆก็บอกให้มารออยู่ข้างนอก นะครับทางในก็เป็นอุโมงค์แล้วครับไม่มี วิวอะไรสวยๆเป็นอุโมงค์นี่แหละนะครับ อัปเดต ให้เพื่อนๆได้ดูกันสักนาทีครึ่ง2 นาที ครับโครงการรถไฟรางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของสัญญา7 ปี นะครับ อุโมงค์ฝั่งเหนือเมื่อวานนี้ อยู่ฝั่งใต้วันนี้ก็มาฝั่งเหนือ ครับก็อัปเดตไปนะครับ ประมาณนี้แหละ สวัสดีครับ